สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง Talk to Gift ช่องที่มีสาระความรู้เกี่ยวกับการตลาด Marketing กลยุทธ์การตลาด เกี่ยวกับโปรโมชั่น การเพิ่มยอดขาย หรือว่าไอเดียต่างๆนะฮะ ที่เราคิดขึ้นมาเอง แล้วเราก็ทำคลิป แล้วเราก็เอาคลิปตรงนี้มาเผยแพร่ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถได้นำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ สำหรับในวันนี้นะฮะ เราขอนำเสนอด้วยเรื่องที่ว่าการตกแต่งร้านนะ การตกแต่งเนี่ย เราอาจจะตกแต่ง เอ่อ การทาสีละกัน เรียกว่าเป็นการทาสีตกแต่งร้าน ทาสีตกแต่งห้องนอนอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเราจะบอกว่าอย่างสมมุติธุรกิจของท่านเนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารนะ หากของธุรกิจของท่านเป็นร้านอาหาร เช่น ร้านส้มตำอย่างเงี้ย สีสันก็จะออกแบบจี๊ดๆนิดนึงนะ เวลาแบบเล่นสีสันตกแต่งร้านอาจจะเป็นสีออกโทนเข้มๆนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านอาหารแบบ เอ่อ แบบร้านอาหารตามสั่งทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับ เน้นว่าใช้สีประมาณแบบโทนเนี้ย โทนออกฟ้าฟ้า โทนออกฟ้าฟ้าขาวขาวหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ สีสันเนี่ยช่วยทำให้ทุกโหมด ทุกมุมมองของคุณเนี่ย มันต้องบอกว่าสีเนี่ยเป็นการสื่อความรู้สึก สีฟ้าจะทำให้เรารู้สึกสบายตา สีขาวจะทำให้เรารู้สึกว่าที่ตรงนั้นน่ะมันสะอาด มันขาว มันนวลมาก นอกจากสีขาวจะทำให้แลดูสะอาดแล้วเนี่ย สีไข่ด้วยนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ คือเราถ่ายสดจริงๆ สดถึงขั้นว่าจิ้งจกตุ๊กแกร้องนี่คือมันต้องติดเข้ามาแน่นอนครับ เราจะบอกว่า หากธุรกิจของท่านเป็นธุรกิจที่มีแบบหน้าร้าน แน่นอนว่าท่านจะต้องตกแต่งร้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเลือกสีเพื่อมาตกแต่งร้าน เราควรพิจารณาให้ดีนะฮะ เพราะว่าสีสันแต่ละสีคือการบ่งบอกหรือการสื่อถึงความรู้สึกได้นะฮะ เช่น คุณไปทานร้านอาหารร้านหนึ่ง ทาสีดำมืดทั้งร้านเลย คุณรู้สึกไงครับ อึดอัด แออัด ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าหากไปกินอีกร้านอาหารหนึ่ง เขาแต่งโทนสีเป็นสีฟ้า ทั้งฟ้าเข้มก็ดี ฟ้าอ่อนก็ดี สลับกับสีขาว สีฟ้าสลับกับสีขาว มันจะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายตา แล้วก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกผ่อนคลาย ก็เหมือนกับสีแม่น้ำอะครับ สีฟ้าก็คือสีแม่น้ำ สีที่ทำให้เรารู้สึกมองทุกครั้งแล้วรู้สึกเย็นสบายตา อะไรประมาณนี้ครับ เอ่อ อย่างห้องนอนก็เช่นกันครับ ห้องนอนของเราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย แล้วมันก็แล้วแต่เนาะ คนชอบสีอะไรก็จะตกแต่งเป็นไปในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าห้องนอนเนี่ย คุณอยากให้สีของห้องนอนเนี่ย มองแล้วรู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลาย สบายสบาย เน้นเป็นสีฟ้าอ่อน สีขาว สีไข่ หรือไม่ก็เป็นออกจะเป็นชมพูอ่อนๆ ชมพูหวานๆ หรือไม่ก็เป็นเขียวอ่อนๆ อ่อนแบบว่าสีเขียวอ่อนประมาณแบบว่าอ่อน อ่อนยิ่งกว่าอ่อนใบตองอีกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้นะฮะ อยากจะบอกว่าการตกแต่งร้านหรือว่าการตกแต่งห้องนอนหรือการตกแต่งด้วยสีต่างๆเนี่ย เราควรพิจารณาด้วยว่าสีที่ตกแต่งเนี่ยมันสื่อความหมายอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านสามารถนำความรู้นี้ไปปรับใช้ได้ ก็อยากจะให้ท่านไปปรับใช้นะฮะ เพื่อที่จะได้ทำให้ธุรกิจของท่านเกิดกำไรเกิดยอดขาย และเพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าได้อีกครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกด Subscribe ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยฮะ เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆของเรา และนี่ก็เป็นในหัวข้อที่ว่า สีบ่งบอกความรู้สึกครับ